วันพฤหัสบดีเหมือนจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะอะไรที่ไม่ดีจบไปมีโอกาสมีโชคมีลาภมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นด้วยทั้งนี้ทั้งนั้นเกิดขึ้นมาจากความวิริยะอุตสาหะความพยายามของคุณนะคะหรือความสามารถศักยภาพของคุณนี่แหละจะนำพาคุณชีวิตคุณทำให้ประสบความสำเร็จมีโอกาสมีเงินมีทองมีงานมีเงินหลั่งไหลมีเงินไหลมาเทมามีโอกาสทางการเงินนะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จคนที่เกิดในวันศุกร์นะต้องบอกเลยช่วงที่ผ่านมาเหนื่อยใช่ไหมนะดูเหมือนมีปัญหาอุปสรรคลายล้อมรอบตัวเลยนะรู้สึกมืดแปดด้านปัญหาอุปสรรครอบตัวนะแต่ว่าในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ดูเหมือนกับว่ามีโอกาสที่ชีวิตจะดีขึ้นแล้วนะเอออะไรที่เหนื่อยล้าอะไรที่อดทนอะไรที่รู้สึกไม่สบายใจมันจะค่อยๆคลี่คลายไปทีละเปลาะทีละเปลาะผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะช่วยเหลืออาจจะมีคนมาสนับสนุน support ช่วยเหลือทำให้ฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคผ่านพ้นไปได้นะแล้วก็ชีวิตมีโอกาสดีๆมีสิ่งดีๆใหม่ๆเกิดขึ้นในชีวิตคุณเป็นไปได้เช่นเดียวกันหน้านี้คนเกิดวันเสาร์ปัญหาอุปสรรคเยอะเหมือนกันนะเนี่ยนะเอ่อมีปัญหาอุปสรรคเยอะแต่ก็ค่อยๆคลี่คลายไปทีละเปลาะทีละเปลาะนะชีวิตกำลังจะพลิกฟื้นไปสู่จุดที่ดีขึ้นมีคนมาสนับสนุน support ต้องบอกว่าเป็นเดือนที่คุณจะค่อยๆชีวิตกำลังจะหมุนเวียนเปลี่ยนไปสู่จุดที่ดีขึ้นทีละเล็กทีละน้อยแล้วนะแสดงความยินดีด้วยนะคะคนที่เกิดในวันเสาร์